สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องเจ๊แอมค่ะ ตอนนี้ก็ถึงที่กินข้าวแล้วนะคะ
ไปเนี่ยก็เนี่ยครับทีมงานของเรามาสามคันครับ
ถึงแล้วค่ะ
มา
นี่นะคะ
อิสราเอล ดูสบายครับเสียขอบคุณครับไป
พี่กับน้องซ้ำพี่กับน้องมาลุด
แผ่นดินไหวในใจอ้ายสวัสดีครับ มาใครอยู่ใกล้ๆปลวกแดงระยองครับผม
อันนี้มันจะเป็นที่พักกับที่กินข้าวอยู่ด้วยกันใช่ไหมนี่
เกิดมาเพิ่งเคยมาที่นี่แหละแถวนี้แหละ ครั้งแรกเลย นราธิวาสครับอรัญญประเทศครับมาใครอยู่อรัญใกล้ๆมาเลย อันนี้มันเป็นร้านคาเฟ่ที่เจ้าปิดมาก่อนตอนนี้
ยังไม่ปิด เปิดไฟอยู่
น่าจะเปิดตอนกลางวันนะตอนนี้น่าจะไม่เปิดแล้วแหละ ชัดกว่า YouTube ครับไอ้ไหม ชัดจริงๆเลยผมดูจากตาผมก็รู้ว่ามันชัดมาก YouTube มันให้ความละเอียดสูงเกินครับ มันไม่เหมือน Facebook Facebook มันยังมี 720p Facebook มันความละเอียดมันปรับตามสัญญาณมัน แต่ถ้าเป็น YouTube มันจะโอ้โหความถี่ ของชาติของภาพมันละเอียดเกินครับมันก็เลยสัญญาณดึงสัญญาณเยอะ แบตก็หมดเร็วเครื่องก็ร้อนเร็ว ปลวกแดงครับผม พิษณุโลกชัดเจน ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับน่าจะเป็นที่พักอยู่แถวนี้แหละ นะครับ แต่ที่เราจะไป
น่าจะเป็นร้านกินข้าวด้วยหรือเปล่า
ทำบุญเนี่ยน่าจะอยู่อีกไกลอยู่เลยมาไกลอยู่ แต่ทางนู้นน่าจะไม่มีที่พักหรอก น่าจะอยู่แถวนี้เลย พิษณุโลกครับ พรุ่งนี้จะได้เจอตัวจริงครับเสีย ครับผมพรุ่งนี้มาเด้อ จังหวัดอะไรครับจังหวัดสระแก้วครับผม พักที่ไหนแถวนี้แหละ มีโอกาส ที่ไปนำจัดงานดูดอกครับผม
<laughs> รถก็ฮ้อนดีเลย
รถยังบ่งามบ่กล้าไปอู้ไม่ได้ไม่เกี่ยวครับผมอยู่ที่ใจครับงามไม่งามก็มาเลยครับ เดี๋ยวปีนี้ไปรับคนงานบ้านแกดำอาจจะได้แวะทักทายครับผมครับมาครับยินดีต้อนรับอยู่ไหนครับนี่
เธอทำไมรถเราไฟตาออกข้างเดียว
อยู่อารัน ไฟหลี
เอาบ่
ออกข้างเดียว อาการควันนี่หายแล้วเหมือนกับรู้ว่ามาถึงที่แล้ว บุรีรัมย์ชัดแจ๋วครับผม FC ไต้หวันครับคุณปอมาริยนซิ่งครับ เอาคุณพี่ปิดไลฟ์สดตอนไหน เออเอาผมมาท่านนี้ก็หลุดเหมือนกัน อันนี้จากอันนี้ไปเขตชายแดนไทย เคยมา ก็มีรถที่อะไร ทางวัดจากไหนเนี่ย เรานอนไหนนี่ ไม่รู้ไปนอนอะไรร้านกาแฟจะไปนอนอะไรร้านกาแฟเออ
ในร้านกาแฟเหรอ
มันมีที่พักด้วยไม่ใช่บอก
นึกว่ารีสอร์ท
นี่ไงนี่ใช่ไหม
ฮะ
ไม่รู้ เห็นแต่ร้านกาแฟเลย ร้านกาแฟรีสอร์ทนะ ร้านกาแฟกับรีสอร์ทเดียวอ๋อร้านกาแฟกับรีสอร์ทมันจะนอนได้ กินกาแฟก็ไปรีสอร์ท
มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเขาโทรไปรับเลยอ่ะ เอาจอดไว้เนี่ยดีแล้ว
อย่างนี้นะ
ไปนะติด
ไปไหนครับ
ดึงกันมันจะขึ้นเมื่อกี้พักใหญ่อ่ะ
เป็นติดกันอยู่ไหน
จมอยู่ข้างในอ่ะ
โอ้แสดงว่ามีรถรออยู่ทางนู้นแล้ว
อยู่ข้างในอ่ะ10 กับ 10 คันอ่ะ
โอ้
ไปจมอยู่ข้างในอ่ะน่ะ
น่าจะเรียกพวกผมไปเอาคลิปซะหน่อย
<laughs> มาช้าดิ
โอ้ยน่าจะแบบโอ้รอยูทูบมาเอาคลิปก่อนน่าจะบอกอย่างนี้เนาะ
โอ้รถไถดึงล้อยกเงือบเงือบ้
โอ คลิปเด็ดเลยนั่นน่ะ
เด็ดดิน่ะ
แล้วเราจะไปขึ้นหินทรายจากไหนนี่
มันมีตรงเนี้ยมันมีไอ้นี่อยู่มันมีก่อสร้างไอ้ โรงก่อสร้างหินทรายอ่ะ
เอาแสดงว่าไปพักที่นู่นก็เป็นที่พักเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เราพักนี่
โอ้แต่เอารถไปจอดนู่น
เราจอดนี่ครับเพราะข้างในไม่เอาเราเดี๋ยวไปติดอีก
เดี๋ยวไปจม
เอาแล้วรถเราอยู่ไหนทำไมไม่เอามา
อยู่ข้างใน ที่อยู่ข้างในที่บ้านเจ้าภาพ
อ๋อ
ผมว่าจะเอาออกวันนี้แหละไม่ไหวจมเหลือเกินผมเพิ่งขึ้นเนี่ย
น่าจะยังไม่เอาขึ้นให้เราไปเอาคลิปก่อน
โอ้
เอาจริงๆโอ้ยลูกพี่เขาบอกเอารถดึงแบบยกล้อเลยลูกพี่เอ้ยถอยลงไปใหม่ถอยลงไปใหม่
รถไถยังโซ่ขาด
โอ้ย เสียดายเถอะวะ
เดี๋ยวว่าจะออกมาตรงจอดข้างนอกเนี่ยแล้วค่อยแห่เข้าไปทีละใหม่นี่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่
ดีกว่า
หาที่ลานกว้างๆจอด มันจอดซ้อนได้อยู่นี่
เนี่ยแล้ว เนี่ยจอดได้หมดแหละ
ซ้อนกันน่ะ
เพราะเรา
ถ้าเราจะออกมาจอดต้องถอยให้เรียงสวย
ถอยได้สองชั้นอยู่
เพราะว่าเรา เขาบอกว่าจอดได้ เพราะว่าเช้าเราก็ไปเราก็ไปแห่ได้ปกติ
ครับ
เขาบอกจอดได้
แล้วเราลงมากิน ที่นี่ไหม
ก็ ถ้ามากินที่นี่มันก็ต้องขนกันมาเยอะ เตาเตาโน่นอยู่ที่หมู
เตาน้ำแข็งแค่นั้นแหละ
อ่า
ก็กระบะไปขนเอาก็ได้เนาะหรือจะเอาไง
แต่ถ้าเอาไอ้นี่มาป่ะรถตู้
นี่ครับรถผมครับเมื่อกี้ควันท่วมเลยไม่รู้เซ็นเซอร์อะไรตัวไหนตัวไหน
อ๋อเห็นแล้วเห็นตั้งแต่ไอ้นี่แล้วดูในคลิปอยู่
ครับทีนี้หายแล้วมันกลัวมันน่ากลัวจะว่า
สวัสดีครับลูกพี่
พระเอกมาแล้วพระเอก
ครับ มาไม่ทันได้คลิปเลย
โอ้
ฮะจมกันแล้วนะ
จมที่ไหน
อยู่ข้างในอ่ะ
เอาก็ถอยลงไปใหม่ได้
โอ้
<laughs>
ผมว่าขาผมมาไปแล้วจะเอาขึ้นเนี่ยของเจรอดอ่ะ
อะไรรถ ไหนอ่ะ
รถหนักใช่ไหม
หนักใช่ไหมหนัก
แล้วเราได้เทหรือเปล่า
ไม่เทครับของเต็มรถเลย
ผมไม่ได้เทเลย
เพราะเราจะถวายพวกนี้
ไม่เทเลยหวายพรุ่งนี้
คือดึงกันแบบหนักๆเลย
ดึงงั้นเลย
เสียดายคลิปแต่ว่า
ผมต้องไปเอา แถวนี้แหละ
แถวเนี้ย
หินทรายอ่ะ
มีลงเนินไปเนี่ยมี
ครับ
มี
พ่อของเต้เต้
แถวโรงพัก
เนี่ยคันล็อกกี้เนี่ยเขา ไปเอาต้องไปเอาที่นี่
ล็อกกี้ก็ต้องไปเอาใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกินข้างในก่อนก็ได้
เราไปกินข้างในหรือจะกินนี่
ก็เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันก่อน
เราไปข้างในแหละมันถึงจะไม่ได้ขนของ
แล้วเดี๋ยวค่อยมา ห้องอ่ะห้องเจ้ากี่ห้อง เพราะว่า
ผู้เอ๋มาป่ะ มา
โอ้ชนเราหรือเปล่า <laughs> คือมาแรงแก
เอ็มเนี่ย
ทีมงานเดียวกันไหม
เอ็มนั่นนี่
แต่อ๋อเสี่ยเอ็มรถไถซิ่ง
เอ็มรถไถซิ่ง
โอ้ไม่งั้นรถไถซิ่งไปดึงขึ้นไปแล้วรถตลอดอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มารถไถรอ
ใช่
ใหญ่ มีแต่
ของผมดึงจมดึงทีเดียวขึ้นเลยของเตี้ยหลอดดึงยาวเลยไม่ขึ้นเลย
แสดงว่าถอยเข้าไปลึก
มารับเขา
เออ
มันเป็นพื้นหญ้าเขียวๆใช่ไหม
มันเป็นพื้นทราย
ถอยไป
ทราย
ถอยลงไปแล้วจมเลย
ครับเตีย
เดินหน้าออกไปแล้วถอยออกไม่ได้
สวัสดีครับเสียเอ็ม
สวัสดีค่ะ
ครับ ขึ้นหลอกให้อ้อมมาไกลแท้
ฮะ
FC มาขึ้นหลอกให้อ้อมมาไกลแท้
รอจังไหนพ่อหอดผีตัวหาข่อยนะ
เนาะ เอาเดี๋ยว
แต่ว่าสีเดียวนี่นั่นว่า
อ๋อที่จริงแล้วมันต้องออกมาเนียนปะ
ใช่
ต้องเอานี่เลย
ไปบอกเล่าว่าเจ้าของออก
<laughs>
พอดีเลยเวียนใส่
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามรอบพอดี
เนี่ย
ผมอยู่ที่อะไรนะรีสอร์ทอะไรนะ
เนี่ย เนี่ย
นั่นไงรีสอร์ทมินิมาร์ทอะไรยนต์
ฮะ
รีสอร์ทมินิมาร์ทอะไรยนต์
อ๋อไม่ใช่
ครับ
นู่นครับ
ลูกน้องมาคนเดียว
ป้ายรีสอร์ท
ไอ้ตังลูกน้องบอกลูกน้องบอกไปตามมา
วิ่งมาเท่าไหร่
80
80ที่ตามตูนมานะ
ใช่อันนี้ไม่แท้เลยนะคันนี้นะ
ผมน่าจะวิ่งประมาณ100 หนึ่งนั้น
80ไม่พี่100แต่ที่จริงมันวิ่ง 80
จับแมวเลย
คือ ห่างเลยแหละ
ได้ยินแต่เสียง
ตอนผมเหยียบอ่ะ
อ๋อนั่นนะ ที่บอกว่าหลงทางแล้วเหยียบนี้น่ะนะ
นั่นแหละ ลองเหยียบแกล้งดินดวนดูเห็นไลฟ์สดนะ
<laughs>
เห็นดินด่วนไลฟ์สดมาดูอยู่
เสียงหัวครับ ไอ้ไปถอยรถอีกไปเอาคลิปเด็ดก่อน
ฮะ
พี่เขาบอกว่ารถ
จะเอาอีกเหรอ
เอารถเสี่ยเอ็มมาดึงนี่ได้คลิปเด็ดพรุ่งนี้
ไหน เป็นยังไง
นี่รถพี่เขาจมกันเต็มเลยเมื่อกี้น่ะ เขาถอยลงไปจอด
รอแล้วใช่ไหม
นะ
ถอยรอแล้วใช่ไหม
ไม่เอาขึ้นแล้วมาไม่ทัน
วันนี้มันค่ากันหมดยังนี่
ดึงกัน ไหน ยังอยู่ข้างในนู่น
อยู่ข้างใน
อยู่
ได้ยิน
วันที่
ข้างในครับ
แต่เสียงเครื่องเสียงดังเลย
1 ผมไปรับรถที่อู่แสนสุขเสียจะเอารถไปคืน
ใช่ เนี่ยพวกกันนี่แหละ
ที่อู่ตอนไหนก็น่าจะวันที่ 1ครับวันที่1
ทีมงานแหละ
เอาแล้วข้างในมันที่อะไรกันนะ
มันเป็นบ้านของเจ้าภาพเขาแหละ
อ๋อแล้วเรานอนตรงไหน
นี่ไงรีสอร์ทเนี่ย
นอนนี่แต่เราจะเพิ่นจะพาเราเข้าไปนู่น
มีสระว่ายน้ำด้วย ไปหากินอะไรก่อนหากินหมูกินอะไรเงี้ย
ไปหาอะไรกินก่อน
เดี๋ยวกะว่าจะเอารถออกมาข้างนอกหมดแหละ
ใครยัง
แล้วเดี๋ยวเราค่อยแห่เข้าไปใหม่ตอนเช้า
รถใครมันนั่งอ่ะ
ที่หน้า
มันไม่ฝั่งมือเรียกรับคนไปมั่ง
เต็มหลังรถเลย
อยู่ในรถ
นั่นไงนู่น
ครับ
ยืนกอดอกอยู่นู่น
โอ้ไก่สาวอี
เดินที่ตรงนี้
ผู้สาวมากดเงินเถอะ
ไม้ไม่มาโอ้
ไม่มา
ฮะ
ตีด่วนดีเลี้ยวค่ะก็เสียง
ผู้สาววะ ผู้สาววะผู้สาวมาก ไปด่วนเห็นผู้สาวเฮ้ย
ไอ้ผู้สาวย้างมาไปเลยสามคนพอดีนะ
ไปถ่ายนู่น แอบไปสัมผัสไปด่วนไปทำ
อุ้ย
อ๋อมาชัว
ไอ้ใหญ่เขาติดเกี่ยวข้าวแต่เอารถมาเค้นพร้อม
ครับเขามาพรุ่งนี้
นี่นะคะ ก็มาครบแล้วนะคะเนี่ย
ครับรถประกอบครับผมตาเดียวครับตาเดียว
อ้วนอ่ะอ้วนอ่ะ
ค่ะพี่น้องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเจ๊ แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ